สวัสดีค่ะ วันนี้ ช่องpa.d จะมาทำข้าวต้ม กินกับไข่เค็มค่ะ ตอนนี้เราต้มข้าวไว้แล้วค่ะ น้ำกำลังเดือดใส่ผักชีรากผักชีลงไปค่ะ รากผักชีทุบพอบุบค่ะ เราใส่ลงไปแล้วก็ มันคนค่ะ เพื่อไม่ให้ ติดก้นหม้อนะคะ สำหรับข้าวที่เราต้มวันนี้เป็นข้าวสารข้าวเจ้านะคะ2ส่วนแล้วก็ ข้าวเหนียว1ส่วนค่ะ เราก็ต้มไปแล้วก็ มันคนค่ะไม่ให้ติดก้นหม้อ ค่ะ ตอนนี้ข้าวเริ่มแตกแล้วค่ะ ข้าวเริ่มแตกแต่ยังไม่สุกดีค่ะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงรสลงไปค่ะ วันนี้เราใส่รสดีอย่างเดียวค่ะ ใส่รสดีเข้าไปแล้วก็ ใส่หมูที่เตรียมไว้ค่ะหมูเตรียมไว้ หมูเด้งใส่น้ำอุ่นเลยค่ะ เพื่อให้เขาแตกตัวค่ะใส่ลงไปเลย แล้วก็ คนให้เข้ากันค่ะ ไม่ให้เขาติดก้นหม้อ คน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  พอหมูสุกแล้วค่ะตอนนี้ข้าวก็สุก หมูสุกแล้วค่ะ หอมน่าอร่อยมากเลย ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ที่เป็นเม็ดดำๆก็คือเป็น ข้าวกล้องนะคะใส่ข้าวกล้องด้วยนิดนึง ใส่ข้าวกล้อง อาหารเป็นยาค่ะใส่ด้วยนิดนึง ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะโรยหอมแล้วก็พริกไทยค่ะ เที่ยวนี้ต้มได้2ชามค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆทุก การรับชมทุก การติดตามค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่แวะเข้ามาชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ